Jöns Jacob Berzelius นักเคมีชาวสวีเดน หนึ่งในผู้ปฏิวัติวงการเคมี วางรากฐานให้กับเคมีในยุคใหม่ แม้ในตอนแรกบาซิเลียสจะมีอาชีพเป็นแพทย์ แต่เขากลับสนใจในการศึกษาเคมี ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กโทรเคมิสทรีหรือไฟฟ้าเคมี และสตอยคิโอเมทรีหรือปริมาณสารสัมพันธ์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด บาซิเลียสได้ดำรงตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ด้านเคมี อยู่ที่ Sweden's Karolinska Institute เขาได้ศึกษางานมากมายทางด้านเคมี ตัวอย่างเช่น การอธิบายไอโซเมอร์ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีสูตรเคมีเหมือนกันแต่รูปร่างต่างกัน อัลโลโทรปี หรืออัญรูป เป็นธาตุที่มีสูตรเคมีเดียวกัน แต่การจัดเรียงโครงสร้างต่างกัน ตัวอย่างเช่น คาร์บอนจะมีอัญรูปหนึ่งเป็นกราไฟต์หรือไส้ดินสอ และอีกอัญรูปหนึ่งเป็นเพชร สุดท้ายก็คือการศึกษาเรื่อง catalysis ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น สารที่เราใส่ไปนั้นเราเรียกว่าตัว catalyze มากไปกว่านั้น บาซิเลียสยังสามารถที่จะแยกธาตุไม่ว่าจะเป็นทอเรียม เซเรียม และเซเลเนียมออกมาได้ จากผลงานการศึกษาทฤษฎีอะตอมของดอลตัน ทำให้บาซิเลียสนั้นมีการปรับปรุงการคำนวณน้ำหนักของอะตอมของธาตุต่างๆให้มีความแม่นยำมากขึ้น การเปรียบเทียบมวลของเขานั้นแตกต่างจากดอลตันที่ใช้ไฮโดรเจน เขาใช้ธาตุออกซิเจนเป็นตัวเทียบน้ำหนักของธาตุต่างๆ สุดท้ายในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เขาได้ตีพิมพ์ผลงานในการอธิบายกฎเกณฑ์ในการเรียกสารต่างๆ โดยเขาจะเรียกธาตุตามชื่อภาษาลาตินของมัน และนำอักษรตัวแรกมาใช้ เช่น ธาตุคาร์บอน ซึ่งมาจากภาษาลาตินคำว่าคาโบ เราเขียนสัญลักษณ์แทนธาตุธาตุนี้ด้วยตัว C บาซิเลียสยังเป็นคนแรกที่ได้มากำหนดเลขห้อยให้กับสารประกอบ ตัวอย่างเช่นน้ำที่มีสูตรเคมีว่า เอช ทู โอ แม้ในตอนแรกนั้นเขาจะใช้เลขห้อยอยู่ด้านบนก็ตาม แต่ในปัจจุบันเรามีการปรับปรุงเป็นเลขห้อยด้านล่างแทน จากการศึกษาธาตุทั้งหมดของเขาและได้หาความสัมพันธ์ทางปฏิกิริยาเคมี เขาได้เสนอกฎกฎหนึ่งที่ชื่อว่า Law of Constant Proportion หรือกฎสัดส่วนคงที่ แนวคิดที่วางรากฐานให้กับการคำนวณทางปฏิกิริยาเคมีในปัจจุบัน
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ